同学们好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับเหล่าชื่ออีกแล้วนะคะ ในวิชาจงเหวินเคอภาษาจีนนั่นเอง วันนี้เราจะมาขึ้นบทที่ 10 นะคะ เป็นบทใหม่ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเรียนรู้บทที่ 10 เดี๋ยวเราซื้อจะมาทบทวนบทที่ 9
คำศัพท์เกี่ยวกับครอบครัวของฉันนะคะ我的家庭ทบทวนบทเก่ากันก่อนดีกว่าค่ะ
อย่างแรกเลยเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ跟老师读นะคะ ออกเสียงตาม老师ไปด้วยนะคะคำแรกเลยตรงนี้家庭ครอบครัว 爷爷คุณปู่奶奶คุณย่า 爸爸คุณพ่อ 妈妈คุณแม่ 哥哥พี่ชาย 姐姐พี่สาว 妹妹น้องสาว 弟弟น้องชาย 我ฉัน
เราไปฝึกสนทนากันดีกว่า
ฉันรักคุณแม่เราจะพูดเป็นภาษาจีนว่า我爱妈妈我爱妈妈我爱爸爸我爱爸爸
ฉันรักคุณพ่อโอเค เมื่อเราทบทวนบทที่ 9 เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราซื้อจะพาเด็กพวกหนูนะคะ ไปเรียนรู้คำศัพท์บทที่ 10 กันดีกว่าคำศัพท์บทนี้ตี้ฉือเคอบทที่ 10 เกี่ยวกับ 国家国家ประเทศนั่นเองเดี๋ยวเราไปเรียนรู้คำศัพท์แต่ละประเทศว่าภาษาจีนเนี่ยเขาเรียกว่าอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มคำแรกกันก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวให้同学们跟老师读นะคะ ออกเสียงตาม老师เหมือนเดิมเลย คำแรก 国家国家国家ประเทศ ไปเริ่มประเทศแรกกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เมื่อเราเห็นธงชาติแล้ว มันคือธงชาติประเทศอะไรเอ่ย 泰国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 ประเทศไทย ต่อไปประเทศที่สองตะแดง จงกัว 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 จงกัวประเทศจีน 日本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 ประเทศญี่ปุ่น 韩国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 ประเทศเกาหลี美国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 ประเทศสหรัฐอเมริกา โอเคค่ะ
คำศัพท์ เกี่ยวกับประเทศนะคะ ทั้งหมด 5 ประเทศนะเดี๋ยวเมื่อเรารู้แล้วว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขาภาษาจีนเรียกว่ายังไง เดี๋ยวต่อไปเราไปทบทวนกันอีกหนึ่งรอบดีกว่าค่ะ มาดู มีทั้งหมด 5 ประเทศนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่ม ทวนตั้งแต่คำแรกนู่นเลยนะคะ เดี๋ยว同学们跟老师读นะคะ ออกเสียงตามเราซื้อนะ ประเทศคำแรก国家国家国家ประเทศ ประเทศที่สองนู่น泰国泰国泰国ประเทศไทย日本日本ประเทศญี่ปุ่น ต่อไป中国中国中国ประเทศจีน韩国韩国韩国ประเทศเกาหลี ประเทศสุดท้าย美国美国美国ประเทศสหรัฐอเมริกา โอเคค่ะ เมื่อเราทบทวนหมดคำศัพท์ทุกคำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะทดสอบนักเรียนนะคะ ว่าที่เราเรียนมาเนี่ย พอจะจำประเทศอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราซื้อจะให้ นักเรียนนะคะ ดูรูปธงชาติของแต่ละชาติ แล้วให้พวกหนูตอบ เป็นภาษาจีนตอบชื่อประเทศเป็นภาษาจีน นะคะ ถ้าพร้อมแล้ว现在开始มาดูประเทศแรกกันนะคะ ประเทศต่อไปนี้เรียกเป็นภาษาจีนว่า อะไรเอ่ย อันนี้คือธงประเทศอะไรเอ่ย ประเทศจีน อันนี้คือธงประเทศจีน ประเทศจีนเรียกว่าไงเอ่ย จงกัว จงกัว ประเทศจีน โอเค ต่อไปประเทศที่สอง มันคือธงชาติประเทศอะไรเอ่ย สหรัฐอเมริกา เรียกว่า美国美国เก่งมากเลยค่ะ ประเทศที่สาม ตึงอะไรเอ่ย ประเทศเกาหลี เกาหลีภาษาจีนเรียกว่ายังไงเอ่ย ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก อะไรนะ韩国韩国เกาหลี ต่อไป นี่ธงชาติไทยของเรา ภาษาจีนเรียกว่า 泰国泰国ประเทศไทย ประเทศสุดท้าย ตึง อะไรเอ่ย ประเทศญี่ปุ่น 日本日本 ประเทศญี่ปุ่น โอเคค่ะ เราทบทวนกันครบ 5 ประเทศแล้ว เดี๋ยวเราชื่อจะให้นักเรียนจดคำศัพท์ทั้ง 5 ประเทศเนี้ยลงสมุดคัดภาษาจีนนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะให้ตัวอย่างไปนะคะ ให้นักเรียนจดคำศัพท์ลงไปในสมุดนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็เรียนถึงคำศัพท์ทั้งประเทศแรกนู่น 美国 อเมริกา ประเทศสอง 日本 ญี่ปุ่น ประเทศที่สาม 泰国 ประเทศไทย ประเทศที่สี่ 韩国 ต่อไปประเทศสุดท้ายข้างหลังเราซื้อ 中国 ประเทศจีน 5 ประเทศนะคะ 5 ประเทศวันนี้เราเรียนถึง 5 ประเทศนะคะ วันนี้เราเรียนเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ เราซื้อก็ขอตัวไปก่อนนะคะ 同学们再见。